เออนี่แค่ขี้มูกโชว์ซะด้วยไอ้เต้าหู้มึงบังอาจมากนี่สวยมึงหมดแล้วใช่ไหมหมดแล้วใช่ไหม passive อะ หมดแล้วใช่ไหม passive อะ อืมแค่ขี้มูกเป็นไงล่ะ Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม One Piece Fighting Path นะอืมเป็นเกมแนว One Piece ต่อสู้ผจญภัยนะครับสามารถเล่นออนไลน์ได้ด้วย พี วี พี คนอื่นได้ด้วยนะจ๊ะวิธีการเล่นเกมนี้อยู่ด้านล่างไม่ใช่วิธีการโหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเลยเนาะคนดูเนาะไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับมาคนดูเดี๋ยวจะมาเล่นกันเลยนะครับน้องๆอ่าวันนี้พี่จะมา พี วี พี แบบโชว์ตึงเลยนะครับน้องๆเอ้ย เออรีรายวันพอดีเลยนะครับน้องๆไป let's go น้องๆ <laughs> แต่จะมีคนว่าพี่เลยนะว่าแบบเอ้ยพูดอะไรน้องๆนักหนานะเออ ก็เหมือนในคลิปนั่นไงใน TikTok ที่เขาเรียกไอ้ที่แบบ ที่พี่แกซ่อมไอ้ล้างรถอะเขาเรียกว่าพี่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 อย่างเงี้ยนะครับเราก็เรียกน้องๆแล้วกันนะคนดูนะ ลุยกันเลยนะครับน้องๆ เนี่ยโคตรตึงเลยครับน้องๆ ตึงเปรี้ยตึงเปรี้ยได้ดีน้องๆเฮ้ย เอาว่าเราเอาวันนี้เราจะเอามีฮอกโนตึงมาเล่นนี่เลยสับก่อนได้เปรียบสวย สวย นี่เลยครับสวยหลบหลบตึงๆหลบชิวๆ หัวตึงเอาดิเอาดิตึงๆเลยครับพี่น้อง โอ้ ตึงๆเลยครับพี่น้อง นี่เลยครับพี่น้องสวย สวยฟับฟับอุ้ยตึงๆเลยครับพี่น้องนี่ดิ เอ้ยเอ้ยโอ้ย เอาว่ะเอาว่ะตึงจานเลยครับพี่น้อง นี่เลยครับสวยเอาเลยนะครับพี่น้องสวย ulti เลยดิเฮ้ยยังยังไม่ ulti ลืมลืม คนละ skill สวยสวย สวยเด็กครับพี่น้องเอ้ย นี่เลยครับพี่น้องโอ้ยเอา มันไม่สะท้อนคืนหรอวะคนดูโอ้ สวยนี่เลยครับ เอาดิ โอ้ยโดนได้ไงเนี่ยกูงงเออเออโอ้โดนชุดนี้ตายเลยเนี่ยอ้าวตายเลยโหล โอ้ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย เกิน เราไล่ซับมันมาตั้งนานนะ แป๊บเดียวเราตุยเลยเหรอ นี่ เหยียบครับสวยอุ้ย สวย เอ้ย นี่ว้า เด้งชนกันอยู่เด้งชนกันอยู่ เหยียบ อ๋ออ๋อโอ้ยมึงก็โหดเกินเออเออเออ ไว้นี่เล่นคิซารุเก่งเหรอคนดูบอกเลยนะเอายากนะเอาลงยากอยู่ ยัตตาโนนะนะ อุ้ยอะ อุ้ยอะ อุ้ยอะโอ้ เฮือเฮือโหโหดแท้พี่ โอ้โอ้ โอ้ทำอะไรมันไม่ได้เลยคนดูตอนนี้ เดี๋ยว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  เราไม่มี stamina นี่เลยว่ะคนดู เออตาย เย้ ดีดอุ้ย นี่เลยครับเข่งยิ่งสื่อ นี่เลยครับสวย เอาดิ ตัวเดียวพอเออ เออ เออ สวยครับพี่ เหยียบอุ้ยเนี่ยจังหวะแม่ง นี่เลยครับสวย อืม เหยียบ เฮ้ยเฮ้ยเอาดิ นี่ สวย ว้า ล่วงเลยคนดู ซับไปก่อน มาดิ เอ้ยเฟิร์สแฟลก ขี่ไปก่อนครับก็ได้อยู่ก็ได้อยู่ ว้า โอ้ยมันเล่นเก่งไอ้นี่เล่นเก่งคนดูมันเล่นเป็นนะครับ อือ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 ผมไปเสียท่าตั้งแต่ตอนเล่นมีฮอกอะซับมันไม่ตายคนดู โอ้ เอาว่ะเอาว่ะตึงจัด นี่เลยครับสวย นี่เลยครับสับไม่ลงสักเลยโอ้ยตัวโอ้โหฟันพิษโอ้ยกดฟันไม่ติด นี่โอ้ อืม โอ้ยมันยืนอยู่บนฟ้าว่ะคนดูแม่งไง นี่แหละครับสวย โอ้ยยังเหลืออยู่อีกเหรอ passive มันอะ นี่โว้ไม่โดน นี่เลยครับถีบอ๋อถีบถีบมืดเฉยเลย โอ้โอ้โอ้ โอ้เราใจร้อนเกินไปเราลงกันตีนะเอาเรียบร้อยครับตุยเย่เลยไอ้นี่มันใช้เวลานานอย่างนี้มันเล่นลิ้นกับเราเลยวะ <laughs> อู้แพ้ได้ไงวะอย่างงี้ มาต่อเลยครับ ถึงจะแพ้แต่เราก็ไม่ยอมแพ้นะ ลุย เออเรื่อยๆมาเรียงๆครับวนๆตึงๆ ใจเต้นลำกลางแสงไฟมัวมืดมนในฟลอร์ของเรา ไป เฮ้ยเอาอีกแล้ว กับมึงอีกแล้วเหรอหืม อืมอืมอืม ตุบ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  สวยสับโดนอยู่เอาอีกแล้วมึงกับกูอีกแล้วนะเจอกันอีกแล้วนะอืม อืมอุ้ย เออโอ้ยเฮ้ยมันมี skill blink ได้ไงวะโอ้โหเนี่ยมันเตะอย่างเดียวเราหายไปครึ่งหลอดอ่ะคนดู เว้อคนดูมันทำ combo ดีจังวะ โอ้ย กูเจอกับมึงสองรอบแล้วนะ <laughs> งุนงิดเว้ย
虫けらの顔な
เออ
覚えちゃいない。
สวย เฮ้ยมันยังไงกันเราวะ เนี่ยกดไม่ค่อยทันเนี่ยมันเป็นอะไรเนี่ย เฮ้ยเจอมึงอีกแล้วทั้งเกมมันมีแต่มึงคนเดียวใช่ไหมเนี่ยฮะ มา เออ เออ นี่เลยครับสวย นี่เลยครับสวยเอาดิ มาดิมาดิ อืม สวย สับไปก่อนสับไปก่อน ทางเกมจะเจอกับมึงคนเดียวอย่างนั้นหรือ อืม เฮ้ย อันนี้มันเล่นจังวะเป็นจังวะคนดู อืม สวย นี่เลยนี่เลยเนี่ยโอ้มึงจะเอาลงมาทำไมนักหนาวะ skill เนี่ยฮะกูถามดิ
勝負は
นี่เลยครับสวยสวย ตายวันนี้เลย
そう。
เออ ล่วงสักที <laughs> เฮ้ยผมเจอแต่มันจริงๆนี่คนดู สับสับโอ้สับไม่ถึงอ่ะ เนี่ยกดไม่ค่อยโดนวะคนดูนะ เออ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  มันมันเก็บมันเก็บเกียรติอันนี้อยู่เนี่ย แม่งโหดจัดจัด สวย เนี่ยลงแต่ passive เย็ดเค passive โคตรไวโอ้ยเจอตัวตึงแน่เลยว่ะมาเก็บมันมาหาเก็บไอเนี่ยเก็บสล็อตเนี่ย นี่นี่ อืมมึงหมดยัง นี่ เอาดิ นี่เลยครับเข่งยิงสิ เออเออ เออ เออ เอาดิเอาดิ อุ้ย จับล็อกก่อนครับสวย บาซูก้าสวย ตาย เออ อุ้ยมึงหมดยัง สวย เออสวย เออสวย เออเออล่วงเฮ้ย มันเขี้ยวจริงๆเลย ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย อ่า ลุงแกจับไปก่อนสวย บาซูก้า มึงวืดแล้ววืดแล้ว เออเอาดิเอาดิ วืดอีกแล้วอุ้ยเออ สวย เออสวย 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 เอาดิเอาดิ โอ้ย แม่งมันกดไวมากเลยนะผมดูนะผมบอกเลย อุ้ยตายได้เลยนะนี่ เออ สวย ลงเลยดิครับนี่ มึงคิดว่ามึงโหดคนเดียวหรือไง หือ นี่ นี่เป็นไงล่ะเลือดเหลือเท่าขี้มดนี่ สวยล่วง ฮ่าฮ่า อืมเป็นไงล่ะเจอจริงเจอจริง ตุกตุกเกตุกตุกแงตุกตุกแก <laughs> ตึงจัด มาได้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 เหรียญหนึ่งแล้วโอ้โหแม่งเอ้ยกว่าจะชนะในแต่ละรอบนะคนดูนะโคตรเหนื่อย ลุยขออย่าให้เจอมันอีกอ่ะ มันโหดเกินในตัวเมื่อกี้ อ่าอันนี้น่าจะคนละคน ย่า อุ้ย อาคาอินุสองคนเลยเหรออาคาอินุตึงนะเนี่ยโอ้ไอ้นี่เล่นอาคาอินุเก่งนะเนี่ยมันไปถึงแรงนี้ได้นะ แรงพิษได้นี่ไม่ธรรมดานะวันวันแม่งเล่นแต่ตัวนี้แหละ อุ้ย โอ้โหโอ้โหเจอตึงว่ะ โอ้ โอ้ โอ้เจอเหลาโอ้มันปิงสองร้อยมันตึงแต่มันปิงสองร้อยคนดูกลัวอะไรวะ สวย สวย เออ นี่เลยครับสวนสวย สวย
虫けらの顔の
โคโบชัยไน ตับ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 
勝負は
อืมมึงโดนโซกะ
招いてない。
สวยนี่ดิ โอ้ย โอ้ เออโดนชุดใหญ่ไฟกระพริบ โอ้ถ้าถ้าถ้าเซตนี้เราตายนี่จบเลยนะคนดูนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยตายได้ไงวะคนดู เป็นไปได้ยังไงนี่ นี่เลยครับสวย อ้าว นี่ระเบิดตัวระเบิดตัว บาซูก้า คนดู สองสาม นี่เลยครับสวย เออล่วง ตึงจัดตึงจัดงงก็ดีเฮ้ยทำไมมันรอดพ้นมาได้ไงวะ อ่า หัวชัวนะ นี่นะครับ เฮ้ยจับครับสวย อืม หลบได้ครับน้อง งงอะดิลบ passive ยังไง เย้ถึงจัดนี่อุ้ย เอาเดเอาเดนี่เลยครับสวยเฮ้ย skill ไปก่อนเลย บาซูกา นี่ นี่เป็นไงล่ะเฮ้ยเอาดิเอาดิ ไม่นึกไม่เก่งเท่าไหร่นี่หว่านี่เลยครับสวย นี่ สวย เออ ตาย <laughs> เฮ้ยนึกว่าเก่งนะนี่คนดู ไม่เห็นมันเล่นตัวนั้นจนช่ำชอง ดีด อ้าวงงดิ ว้า อะไรเหรอ อุ๊ย เหยียบสวย อืม อืม นี่เลยครับสวยเอาไปคืน อะไรโหล อะไรโหลเจ็บนั่นน่ะ เฮ้ย โอ้ยวืดได้ไงวะ โอ้โดนมันโดนมันต่อยรัวๆแล้วคนดู ว้า บ้ากะ มาว่ะมาว่ะ โอ้ยกดลบไม่ทัน เออนี่แค่ขี้มูกโชว์ซะด้วย โอ้โหกูตายเลย โอ้ย มันแค่ขี้มูกโชว์แล้วว่ะไอ้เต้าหู้มึงบังอาจมาก <laughs> ไอ้เต้าหู้มึงบังอาจมาก เอ้ยเอาดิเอาดิ สวย เออเอาดิเอาดิสวย นี่สวยมึงหมดแล้วใช่ไหมหมดแล้วใช่ไหม passive อะ หมดแล้วใช่ไหม passive อะ อืมแค่ขี้มูกเป็นไงล่ะ ล่วง มันจะมะม่วงแต่ก็ล่วงได้สนนาสนนา โอเคนะท่านผู้ชมนะสำหรับวันนี้นะครับสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะหาโหลดมาเล่นนะครับก็ลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเลยนะก็โหลดมาเล่นกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้BIGCOKEขอตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย